ไปหานิวกันก่อน
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้นิว
นิว
ครับผม
อ่าวันนี้ก็ติดต่อไปนี่ตอนนี้ซ้อมเสร็จยังเนี่ย
อ๋อวันนี้ทีมนิวไม่ได้ซ้อมครับวันนี้หยุดครับผม
อ้าวเหรอ อ่า
อ่าฮะ
ใช่
ฝนตกกันดิวันนี้
<laughs>
ใช่ใช่ครับผม
อืม
เออ
เฮ้ยแล้วไอ้ทางสมุทรปราการซ้อมยังเนี่ยซ้อม
มีนัดวันไหน
ซ้อมซ้อมซ้อมแบบ
ซ้อมแล้วครับแต่วันนี้เป็นวันหยุดสโมสรครับซ้อมวันจันทร์อังคารแล้วก็หยุดวันพุธครับแล้ว
อืม
อืม
ก็พฤหัสพรุ่งนี้ก็กลับไปซ้อมแล้วครับ
อ่า
อืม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 
อืม
ใช่ครับ
ความเข้มข้นมันเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ยการซ้อมอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้มข้นมากครับแค่ ฟื้นฟูร่างกายครับเหมือนแบบเราหยุดไปนานมากเลย
อืม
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 ครับก็ยังไม่ได้แบบหนักมากครับ
อืม
อืม
แต่อิชิอิก็ให้การบ้านให้ fitness trainer ดูแลตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับตั้งแต่ช่วงที่หยุดแข่งเดือนนู้นมิถุนาไหมครับจำไม่ได้ก็จนถึงกลับมาซ้อมก็มีโปรแกรมที่บ้านทุกวันครับ
อืม ครับผม อืม
นิวดูโค้ชญี่ปุ่นแล้วเป็นไงบ้าง
เขาค่อนข้าง มีทัศนคติที่ดีต่อฟุตบอลนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ระเบียบวินัยครับ
อืม
อืม
ระเบียบวินัยเลยครับเขาค่อนข้างเรื่องเวลาเรื่องคุณภาพในการซ้อมอะครับ
อืม
อืม
ก็คือแบบว่าอยากให้โฟกัส100%ตลอดครับ
อืม
อืมอืม
พวก
ใช่ครับ
พวกนี้เป็นมืออาชีพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแต่ในทีมก็ไม่มีปัญหา
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมไม่หมายถึงว่าไม่มีใครที่แบบอึดอัดอะไรนี่ไม่มีใช่ไหม
อืม
ไม่มีครับก็เหมือนแบบด้วยโค้ชเขาโปรไฟล์ค่อนข้างดีใช่ไหมครับแบบ
อืมอืม
ทำทีมเจลีกมาประมาณนี้ครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วใช่ครับแล้วอย่างเวลามาทำสมุทรปราการ ในทีมก็เปิดรับทุกคน
อ๋อ
เปิดรับโค้ชมา
อืม
อืม
เลยครับแบบต้องการ ฝีมือเพิ่มต้องการความรู้จากโค้ชคนนี้เพิ่มครับทุกคนก็เลยแบบชอบครับ
อืม อืมเออก็ดีเนี่ยนะปีนี้ก็หวังไว้แค่ไหนเนี่ย
อืม
ใช่ครับ
สมุทรปราการดูแล้วเป็นไง เหนื่อยไหม
ก็จริงๆเหนื่อยครับแต่
อืม
ถ้าพูดถึงต้นฤดูกาลโค้ชกับประธานเขาก็บอกว่าอยากได้ top team ใช่ไหมครับ
อืม
แต่พอแบบผลงานสี่แมตช์แรกมันไม่ค่อยไปเป็นตามเป้า
อ่าฮะ
อืม
แต่พอกลับมาซ้อม เขาก็ยังพูดเขาก็ยืนยันเป้าหมายเดิมนะครับแต่แบบ
อืม
ด้วยทัศนคติของโค้ชญี่ปุ่นเขาค่อนข้างดีมากครับเขาเหมือนแบบ
อ่า
อืมอืม
ใช่ใช่
เขาก็ยังเชื่อมั่นว่าทีมยังสามารถไปถึงเป้าหมายได้
อืมอืม
อืม
เขาก็พูดหน้าแถวครับว่าเป้าหมายเรายังเหมือนเดิม
อืม
เราก็จะกลับมาซ้อมเขาแบบไม่ได้พูดว่าเออมีเปลี่ยนตำแหน่งมีเปลี่ยนเป้าหมายไหมไม่ครับเขาก็พูดเหมือนวันแรกที่เขาเข้ามาคือเป้าหมายเดิม
อืม
อืม
อืมอืมอืม
ก็ทุกคนก็ยัง เชื่อมั่นในทีมแล้วก็โค้ชอยู่เหมือนเดิมครับ
นิวครับรู้หรือเปล่าว่าท่าเรือเขาก็ซื้อบีจีเขาก็ซื้อ
<laughs> ปากการยังนิ่งอยู่เลยอะ
อ๋อ
ปราการนิ่งเลยนะ
รู้รู้ครับ
<laughs>
ผม
<laughs>
<laughs> ผมรู้อยู่ครับเพราะว่าดูข่าวก็ น่าเห็นอยู่ก็ตกใจเหมือนกันครับว่า
อืม เออเออ
อืม
โหเขาแบบลงทุนกันแบบมากขนาดนี้ก็เลยหรือยังไงครับประมาณนี้ครับ
อืม
แต่
อืม
ทีมนิวก็ไม่มีข่าว อะไรสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าเหมือนแบบโค้ชเขาก็ยังเชื่อมั่น
อ่า อืมอืม
ในทีมที่มีอยู่อะครับแต่นิวไม่รู้ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะว่ามันยังมีเวลาให้เปลี่ยนแปลงนัก
อืม อ้าวยาย 2 เดือน
อ่าใช่ถูก
เตะผู้เล่นได้ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้โค้ชก็แบบไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย
อืม
อืม
อาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างในตัวของนิวเองอ่ะ
ของนิวก็หาย100%แล้วครับไม่ได้รู้สึกเจ็บแล้วครับ
อ่า
อืม
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าอย่างปีที่แล้วที่เจ็บไปครับ
อืมอืม
อืม
คราวนี้พอตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนิวก็ช่วงที่หยุดนิวก็ไม่ค่อยได้หยุดครับเพราะว่านิวรู้ว่านิวมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บ
อืม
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 นิวก็เลยแบบเข้าฟิตเนส
อืม
อืม
ค่อนข้างบ่อยครับอย่าง
อืม
อืม
ปีนี้ก็จ้างเทรนเนอร์ส่วนตัวมานาน
อ๋อ
อ
มากแล้ว
โอ้เหรอ
ืม
ตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วครับ
สุดยอด อืมอืม
อืม
ครับ
อืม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 ก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมนี่
อืม
กดดันมากไหม
ปีที่แล้วค่อนข้างมีบ้างครับ
อืม
ปีที่แล้วหรือ2 ปีแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าด้วยเรื่องอายุเราก็
เยอะ
เนาะ
ไม่ได้แตกต่างกัน
มากเลยนะ
เนาะเนาะใช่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 
มากครับ ใช่ใช่ครับแล้วแบบ
อืม
แบบว่าตอนนั้นโค้ชก็เหมือนแบบ ให้เป็นกัปตันทีมก็รู้สึกกดดันแล้วก็เก่งๆครับไม่รู้ว่า
อืม
ทุกคนยอมรับเราไหม
อืม
ใช่ครับแต่ มาถึงตอนนี้ก็ รู้สึกแบบไม่รู้สึกเก็บกดดันแล้วก็เก่งแล้วครับ
อืม เอาละ
เหมือนแบบทุกคนก็แบบว่าเคารพแล้วก็เหมือนแบบว่าเป็นกันเอง
ครับ
อืม
ก็เลยทำให้รู้สึกแบบสบาย
เออ
อ่ะจากเรื่องนี้ไปเรื่องอาชีพก่อนได้ข่าวว่าโอ้โหนี่ทำเยอะจริงเหรอ
อ่ะ จั่วหัว <laughs> จั่วหัวเรื่องนอกสนามอยู่ดีก็ถามในสนามซะเยอะเลยนะ
มาเดี๋ยวนี้เอานอกสนามแล้วทีนี้ธุรกิจธุรกิจธุรกิจโอ้ได้ข่าวทำเยอะมาก
เออเรื่องธุรกิจดีกว่า ธุรกิจ
ครับ
เออเออเก่งนะ
ทำอะไรบ้างเอาบอกพี่มาก่อน
ไม่เยอะมากครับทำสองอย่างเลยครับ
เออ เอามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างบอกมาบอกมา
ก็ เปิดร้านคาเฟ่เมซอนครับที
ครับผม่
อืม
สวนหลวงสแควร์
อืมอืม
อืม
ที่จุฬาครับ
อืม
อ่า
ใช่เปิดร้านอเมซอนแล้วก็ตอนนี้ก็มาทำขายหอยนางรมครับ
อืม
เออ
Delivery อย่างเดียวครับ
เออ
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่
อืม
อืมอืม
ใช่ครับ
ขายดีไหม
ก็โอเคนะครับก็ช่วงที่ผ่านมาก็ทำเหมือนแบบเราก็สนุกด้วยครับ
อืม อืม
เออ
แล้วก็ขายก็โอเคด้วยครับ
ติดต่อยังไงเป็นยังไงอะไรกันยังไง
อ๋ออย่างหอยนางรมนิวเขา ทำแต่ Delivery ครับ
อืม
อืม
ก็ไม่มีหน้าร้านแต่ก็จะผ่านก็จะแบบสั่งผ่านในผ่านส่วนตัวนิวหรือว่าผ่านใน
อืม
LINE แอดของไอหอยครับก็คือเป็นแบรนด์ของ นิวครับ
ครับผม
อ่าก็เข้าไปในนั้นเลย
อืม
ใช่ครับ
อืมอืม
อืม
ช่วงโควิดได้เรียนรู้อะไรบ้างครับเกี่ยวกับการปรับตัวที่แบบว่านักบอลเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบเตะบอลมาทั้งชีวิตอ่ะ
ครับ ก็ สำหรับนิวว่ามันน่าจะให้ประสบการณ์ด้านนอกสนามครับเพราะว่าเราไม่เคยหยุดซ้อมหรือว่าห่างจาก
อืม อืม
เออ
ฟุตบอลนานขนาดนี้
อืมอืม อืม
อืม
มันก็เลยทำให้รู้สึกแบบว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เตะฟุตบอลจริงๆเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงเราจะเตะบอลรับเงินเดือนแค่ฟุตบอลอย่างเดียวมัน
อืม อืมอืม
อืม
จะอยู่ได้ไหมประมาณนี้ครับก็
อืม
อืม
เลยแบบแต่เราก็รู้ว่าเรายังมีสัญญาอยู่กับสโมสรใช่ไหมครับแต่
อืม
อืม
แบบเราก็ลองเปลี่ยนตัวเอง มาลองค้าขาย
อืมอืม
เพราะด้วยเพื่อนเป็นนักธุรกิจอยู่แล้วครับ
อืม
อ่
อื
เพื่อนที่สนิทกัน
า
มอ๋อ
เขาเป็นนักธุรกิจเขาทำนู่นทำนี่เราก็แบบเห็นเพื่อนทำแล้วเหมือนแบบเพื่อนก็แบบให้ความรู้เราบ้างเราก็เลย
อืม
อืม
สนใจแล้วเราก็เลยลอง
อืมอืม
ช่วงที่ไม่มีการซ้อมครับแล้วก็หันให้เวลาไปอีกทางหนึ่งลองดูครับ
อืม ถ้าจะไปกินกาแฟนี่ไปยังไงอยู่ตรงไหนยังไงผมจะไปเผื่อเอาแนะนำเลย
ครับอย่างร้านกาแฟนิวก็มันจะอยู่ที่ตลาดสวนหลวงครับอยู่
อืม
อืม
แถวจุฬาซอย12ครับ แถวสนามศุภเก่าที่เขาแบบขายพวกเสื้อกีฬาครับ
อืม
อื
อ๋อรู้แล้วแล้วนึกภาพออกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับจะ
มอืม อืม
อืม
อยู่ในตลาดสวนหลวงเลยก็คือจะติดกับพวกสนามศุภเก่าครับ
อืม
อืม
ใช่
อืม
มีที่จอดรถมีที่อะไรก็เออแต่ตรงนั้นก็สบายนะมันต้องไม่ปล่อยนะ
มีที่จอดรถ
สบายแล้วเขาปรับปรุงใหม่แล้ว
ครับที่ตลาดสวนหลวง
อืมอืม
อ่า
ใช่ครับ
อืม
ส่วน หอยก็สั่งเลย
<laughs>
ก็ไม่
อ่า
เคย
ได้ดังขนาดนั้นครับ
เคยเคยนึกภาพตัวเองว่าจะต้องมานั่งขายหอยมีร้านกาแฟแล้วไปนั่งส่งลูกค้านี่เคยนึกมา
อ่า
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ไหม
ไม่เคยเลยครับคือแบบ
หรอ
<laughs>
ไม่เอาอย่างร้านกาแฟอย่างเงี้ยครับแบบ
เออ
อืม
ช่วงที่เปิดใหม่ๆคือไม่เคยคิดว่าต้องตื่น
อืม
ตี 5:30
เออ
อืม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 
เพื่อไปเ
เออว่ะ
อืมอืมอ่าอ่า
ปิดร้านกาแฟตอน 6 โมงเช้า
เออว่ะเออว่ะ อืมอืมอืม
อ่า
แล้วไม่เคยคิดว่าแบบต้องไปใส่ชุดอเมซอนแล้วยืน
เออ
สวัสดีสวัสดีรับ
เออเออเออใช่ใช่
สวัสดีลูกค้าแล้วก็รับออเดอร์
อืมอืม
ไม่เคยครับ
อืม
ก็แบบว่า ก็ลองดูก็เป็นเหมือนประสบการณ์ใหม่
เออ
อืมอืมอืม
ก็สนุกดีครับ
เยี่ยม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 เลยเยี่ยมเลย
อืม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 
ใช่ครับ
อืมเยี่ยมมากเยี่ยมมากน้อง
แล้วถ้ากลับมาเป็นปกติแล้วมีฟุตบอลเตะนี่จะดูแลบริหารจัดการยังไงครับกับสองธุรกิจ
เอ้ยยังไงเนี่ยตกลง
ก็ ครับอย่างถ้าสมมติกลับไปเตะปกติก็คือนึกว่าคงทุ่มเทไปทางฟุตบอล100%แน่นอนครับส่วน
อ่า
อืม
ร้านอเมซอนตอนนี้เหมือนแบบก็เปิดมานานพอสมควรแล้วมันก็
อืม อ่าอยู่ตัวแล้ว
อืม
เดินเดินได้แล้วครับใช่ครับมันก็แบบมี
อืม
ผู้จัดการร้านมีการบริหารข้างในก็ลงตัวแล้วครับก็แบบว่าไม่ต้องไปที่ร้านบ่อยหรือว่าแบบว่าไปเครียดกับตรงนั้นมากครับแต่ก็จะมา
อืม
เรื่องของหอยนางรมครับจากที่เรามีเวลาไปทำเราก็ต้องแบ่งเวลา เอาว่าเรา
อืม
ไม่มีเวลาไปทำบ่อยแล้วเพราะเราต้องแบบว่าดูแลตัวเอง
อืม
อืม
พักผ่อน ครับอย่างเวลาไปทำหอยนะครับก็จะแบบไปถึง9
อืม
โมงครับวันที่ทำแต่ก็ไม่ได้ทำ
อืม
ทุกวันนะครับอย่าง
อ่า
ไอ้หอยผมทำอาทิตย์ละ2 ครั้งครับวันเสาร์กับวันอังคาร
อืมอืมอืม
อืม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 
แค่2 วันครับใช่
อืม
อืมอืม
มันก็เลยแบบว่าไม่ได้แบบทำทุกวันแบบเหนื่อยมากแต่ก็ช่วงพฤหัสช่วงอังคารกับเสาร์อย่างเงี้ยต่อจากนี้ก็ต้อง มาดูเรื่องเวลาครับ
ก็ดีดีดี
ก็มาจัดเวลาดู
อืม
ใช่
ก่อน
อืมอืม
ดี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 ต้องรู้จัก
ครับ
เออเนาะ
แบ่งเวลาให้ถ้าไม่งั้นก็ให้คุณประภาสฉ่ำรัศมีอ่ะให้คุณประภาสอ่ะบอกบอกผมบอกเนี่ยบอกให้เขามาดูแลมั่ง
<laughs>
คุณบอกว่าปล่อยให้เขาเตะบอล
<laughs> คนแก่ไหม
กับเพื่อนเขาทุกวันดีแล้วครับ
<laughs> ครับผม
ให้เขามีความสุขกับตรงนั้น
อืม
อ่า
อืม
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับนิว
โอเคครับนิว
ครับผม
เรารบกวนหน่อยแค่นี้แหละครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดี
ก็
สวัสดีคร
ครับ
เดี๋ยวสวัสัดีครับ
บ
ดีนะ คือจริงๆแล้ว เด็กหลายๆคนเนี่ยต้องเอาตัวอย่างไปเนี่ยนะก็คือเรื่องของงานเรื่องของการคืออนาคตของฟุตบอลอ่ะมันไม่ได้100%กับเราไปตลอดหรอกใช่ไหม
คือผม ถูก
ก็ต้องมีอาชีพอื่นซึ่ง สร้างไว้เรียนรู้ไว้ คือมันไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหร่ำรวยเลิกฟุตบอลแล้วมาทำธุรกิจนี้หรอกเพียงแต่ว่าเรียนรู้ไปอะไรไปเรามีเงินเรามีทองอยู่ตรงนี้เก็บเรียนรู้ไปอะไรไปพอเลิกปั๊บก็สามารถต่อยอดได้
คือบางครั้งผมว่าโควิดมันก็สอน
แต่ก็ต้องรู้ไว้ สอนให้
ให้กับเรารู้จักชีวิตอะไรบางอย่างที่มันแบบ
คนหลายๆคน ใช่
มันไม่มีอะไรกันแน่นอนเลยนะอย่างดีมันก็เปี้ยงขึ้นมาแล้วก็
ถูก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  อืม
ทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ณวันนั้นอะ
อืม ใช่
นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเคสของนิวพีรดนย์ที่บอกว่าอายุเขาเองก็27 28แต่ดูความรับผิดชอบเขาแบบ
ใช่ ก็เยอะมาก
เยอะมากนะทั้งเตะฟุตบอลเองไหนจะต้องมาดูธุรกิจอีก2อย่างซึ่งเขาบอกว่าก็ไม่ได้นึกภาพเหมือนกันว่าตัวเองจะต้องมานั่งเปิดร้านกันตี
อืม อืม อืม
5ที่ผมบอกไปที่ถามไปว่า
อ่า
เตะฟุตบอลนี่มันโคตรสบายเลยนะ
อืม
ชีวิตในฝันของใครหลายๆคนก็บอกว่าซ้อมฟุตบอลกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นี่ต้องมานั่งเปิดร้านแล้วก็มีความอะไรต้องรักษาสภาพร่างกายให้มันแบบพักผ่อนเยอะๆอีกอะไรอีกนะ
อืม ใช่